อ่านใจคนออกและดูคนเป็นอย่างชาญฉลาด ด้วยจิตวิทยาสุดเทพ การอ่านใจคนออกและการดูคนเป็นด้วยจิตวิทยา เป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้ได้และสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมและอารมณ์ของคนอื่น ๆ ได้ดีขึ้นนี่คือหลักการบางประการที่สามารถช่วยคุณพัฒนามี 6 ทักษะมาเล่าให้ฟังดังนี้ ทักษะที่ 1 การสังเกตภาษากาย Body Language ด้วยจิตวิทยามีความสำคัญในการเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก หรือความคิดของคนในขณะนั้น เพราะภาษากายสามารถสะท้อนสิ่งที่บุคคลพยายามซ่อนเร้น หรือไม่สามารถแสดงทางคำพูดได้ตัวอย่างของการสังเกตภาษากายด้วยจิตวิทยามีดังนี้ ท่าทางมือและแขนมือที่ซ่อนหรือกอดอก การกอดอกหรือซ่อนมืออาจแสดงถึงความไม่สะดวกใจ หรือการป้องกันตัวเองจากสถานการณ์บางอย่าง มือขยับไปมาการขยับมือมากเกินไปอาจแสดงถึงความวิตกกังวล หรือความไม่มั่นใจ การจับมือกันมักจะหมายถึงการแสดงความมั่นใจหรือการยืนยันตัวตน ในสถานการณ์ที่มีความสำคัญ ต่อมาการมองตา eye contact การมองตานานๆ อาจแสดงถึงความสนใจหรือการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การหลีกเลี่ยงการมองตาอาจแสดงถึงความไม่มั่นใจความกลัวหรือพยายามหลบเลี่ยงความจริง การกระพริบตาบ่อยๆ อาจบ่งบอกถึงความวิตกกังวล หรือความเครียดต่อมา ท่าทางร่างกายและการยืน หรือนั่งยืน หรือนั่งในท่าหย่อนยานมักแสดงถึงความไม่สนใจหรือขาดความมั่นใจ การยืดหลังและตั้งตรง การยืดตัวในท่าทางตรงมักบ่งบอกถึงความมั่นใจและพลัง การนั่งขัดขาอาจแสดงถึงการป้องกันตัวเองหรือการไม่สะดวกใจ อย่างไรก็ตามการสังเกตภาษากายเหล่านี้ ช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยคำพูดเท่านั้น แต่การสังเกตควรทำควบคู่กับการเข้าใจบริบทของสถานการณ์และปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจมีผลต่อการแสดงออกทางร่างกายของบุคคลนั้นๆ ทักษะที่ 2 ฟังเสียงและน้ำเสียง Tone of voice น้ำเสียงและการเลือกคำพูดมีผลต่อการเข้าใจความรู้สึกของคนพูดได้ดีขึ้น การพูดด้วยน้ำเสียงสูงหรือต่ำ สามารถบ่งบอกอารมณ์ได้เสียงและน้ำเสียงเป็นสิ่งที่มีผลอย่างมากในการสื่อสาร ซึ่งไม่เพียงแค่เนื้อหาหรือคำพูดเท่านั้นที่สำคัญแต่เสียงที่เราใช้ในการพูดสามารถส่งผลต่อการตีความความหมาย และอารมณ์ของข้อความนั้นๆ จากมุมมองทางจิตวิทยา น้ำเสียงที่แตกต่างกันจะกระตุ้นการตอบสนองที่แตกต่างกันในผู้ฟัง เช่นน้ำเสียงที่นุ่มนวลและอบอุ่นมักจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ และไว้วางใจ ซึ่งสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง น้ำเสียงที่แข็งหรือเสียงสูง อาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกตึงเครียดหรือไม่พอใจ และอาจทำให้ข้อความนั้นดูเหมือนการโจมตีหรือการตำหนิน้ำเสียงที่เร็วอาจแสดงถึงความตื่นเต้น หรือความวิตกกังวล และอาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าไม่มีเวลาให้คิดหรือประมวลผลข้อมูลน้ำเสียงที่ช้าและหนักแน่น มักจะสื่อถึงความมั่นคงหรือความจริงจังทำให้ผู้ฟังรับรู้ว่าผู้พูดให้ความสำคัญกับสิ่งที่พูด ดังนั้นการใช้เสียงที่เหมาะสมสามารถส่งผลต่อการสร้างความเชื่อมั่น และการกระตุ้นความรู้สึกในผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการฝึกใช้น้ำเสียงที่เหมาะสมจะช่วยให้การสื่อสารเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น ทั้งในด้านการสร้างความสัมพันธ์ และการกระตุ้นอารมณ์ที่ต้องการ ทักษะที่ 3 การสังเกตอารมณ์และสถานการณ์ Emotional Awareness เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้และเข้าใจอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นในขณะเดียวกัน ซึ่งในจิตวิทยาการสังเกตอารมณ์และสถานการณ์เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้บุคคลสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน หลักการของการสังเกตอารมณ์ในจิตวิทยาเริ่มจากการรู้จักอารมณ์ของตัวเอง การสังเกตอารมณ์หมายถึงการรับรู้และแยกแยะอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเองเช่นความโกรธ ความสุข ความกลัวหรือความเศร้า ซึ่งการตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองจะช่วยให้เราสามารถควบคุมการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ต่อมาการรับรู้อารมณ์ของผู้อื่น Empathy การสังเกตอารมณ์ของผู้อื่นเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น ช่วยให้สามารถตอบสนองอย่างมีความเห็นอกเห็นใจและเหมาะสม และการเข้าใจอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆ การสังเกต และเข้าใจอารมณ์ ในสถานการณ์ต่างๆ ช่วยให้เราทราบถึงผลกระทบที่อารมณ์จะมีต่อการตัดสินใจ และพฤติกรรมของเราในแต่ละช่วงเวลาช่วยให้สามารถจัดการกับความเครียดความกดดัน หรือปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทักษะการสังเกตอารมณ์และสถานการณ์การตระหนักรู้ในอารมณ์ของตัวเอง Self Awareness เป็นขั้นตอนแรกของการพัฒนาทักษะนี้โดยการฝึกสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาเช่นรู้สึกโกรธ กังวล หรือมีความสุข วิธีการนี้จะช่วยให้เราสามารถรับรู้และเข้าใจของอารมณ์เหล่านั้น และไม่ให้มันมีอิทธิพลเกินไปต่อการตัดสินใจของเรา การรับรู้อารมณ์ของผู้อื่น Empathy การฝึกฝนการรับรู้อารมณ์ของผู้อื่น ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการฝึกใช้ทักษะนี้ สามารถทำได้ด้วยการสังเกตภาษากายและน้ำเสียงของผู้อื่น รวมถึงการตั้งคำถาม เพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึกที่พวกเขากำลังประสบอยู่ การตอบสนองที่เหมาะสม appropriate response การฝึกฝนการตอบสนองที่เหมาะสมต่ออารมณ์ของตัวเองและผู้อื่น ช่วยให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่น และไม่เกิดผลกระทบที่ไม่ต้องการ เช่น การจัดการกับความโกรธ หรือความเครียด ด้วยวิธีที่สร้างสรรค์แทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นผลกระทบ ข้อดีของการฝึกฝนการสังเกตอารมณ์ และสถานการณ์การปรับปรุงความสัมพันธ์ การมีความเข้าใจ และการรับรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่น ช่วยให้เราสามารถตอบสนองได้ดีขึ้น ในสถานการณ์ต่างๆ และลดการเกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การควบคุมอารมณ์การฝึกการสังเกตอารมณ์ ช่วยให้เราสามารถจัดการและควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น โดยไม่ให้ความรู้สึกเหล่านั้นมีอิทธิพลในการตัดสินใจ การพัฒนาตนเองการฝึกฝนการสังเกตอารมณ์ และสถานการณ์เป็นการพัฒนาทักษะทางจิตใจที่สำคัญ ซึ่งช่วยให้เราเติบโตทั้งในด้านความรู้สึกและการมีสติในชีวิตประจำวัน ทักษะที่ 4 การศึกษาลักษณะบุคลิกภาพ Personality Traits ด้วยจิตวิทยาคือการทำความเข้าใจคุณลักษณะหรือพฤติกรรมที่มีลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล ซึ่งสามารถมีผลกระทบต่อการตอบสนองของบุคคลต่อสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในเชิงบวก และเชิงลบโดยทั่วไปแล้ว ทฤษฎีบุคลิกภาพในจิตวิทยามักแบ่งลักษณะบุคลิกภาพออกเป็นกลุ่ม หรือมิติที่สามารถอธิบายได้ง่ายๆตามลักษณะการแสดงออกทางพฤติกรรมของบุคคลตัวอย่างของทฤษฎีบุคลิกภาพที่สำคัญ ได้แก่ทฤษฎีของฟรอยด์ ซิกมุนด์ฟรอยด์ ฟรอยด์มีแนวคิดเกี่ยวกับบุคลิกภาพในมุมมองของการขัดแย้งระหว่างสิ่งที่ต้องการและข้อจำกัดของสังคมเขาแบ่งบุคลิกภาพออกเป็นสามส่วนหลักคือ ID พฤติกรรมที่ขับเคลื่อนจากความต้องการและแรงขับภายในต่อมาอีโก้การตัดสินใจที่ยืดหยุ่น และสมดุลระหว่างการปฏิบัติตามข้อจำกัดของสังคมและแรงขับภายในและซูเปอร์โกการปฏิบัติตามมาตรฐานทางศีลธรรมและข้อบังคับจากสังคมการประยุกต์ใช้ในการศึกษา การศึกษาลักษณะบุคลิกภาพจะช่วยให้เราทราบว่าบุคคลมีลักษณะการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างไร เช่น ในการทำงานการสื่อสารหรือในความสัมพันธ์กับผู้อื่น ดังนั้น การทำความเข้าใจลักษณะบุคลิกภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญในด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาตนเอง การประเมินบุคลิกภาพในงานต่างๆ การทำความเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างบุคคลการศึกษาบุคลิกภาพจึงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราทราบตัวเอง และผู้อื่นมากขึ้น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและปรับปรุงความสัมพันธ์ในทุกๆด้านของชีวิตได้อีก ทักษะที่ 5 การถามคำถาม Asking questions and analyzing reactions การถามคำถามและการอ่านปฏิกิริยาของคนด้วยจิตวิทยามีความสำคัญในการสื่อสาร และทำความเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น โดยสามารถใช้เทคนิคต่างๆ ในการถามและอ่านปฏิกิริยา เพื่อให้เกิดการตอบรับที่เป็นประโยชน์ หรือช่วยให้เข้าใจความรู้สึกและความคิดของคนอื่น ได้ดียิ่งขึ้น เช่นคำถามปลายเปิด Open Ended Questions คำถามประเภทนี้จะช่วยให้ผู้ตอบสามารถตอบได้กว้างขวาง และแสดงความคิดเห็นของตนได้เต็มที่ต่อมาคำถามเชิงบวก Positive Framing การถามคำถามในแง่บวกจะช่วยกระตุ้นให้ผู้ตอบมีทัศนคติที่ดี การถามในเชิงบวกช่วยให้สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร และกระตุ้นให้คนพูดออกมาในแง่ดี ต่อมาคำถามเชิงจิตวิทยา Psychological Questions ถามคำถามที่กระตุ้นให้คนคิดลึกต่อมาคำถามที่ช่วยสะท้อน Reflective Questions การถามคำถามที่สะท้อนกลับไปยังความคิดเห็น หรือความรู้สึกของผู้ตอบ การอ่านปฏิกิริยาของผู้คน ด้วยจิตวิทยาจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น และทำให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทักษะที่ 6 การใช้เทคนิคการอ่านความรู้สึก Empathy การมีความเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่น หรือที่เรียกว่า Empathy ช่วยให้เราอ่านใจคนอื่นได้ดีขึ้น เพราะเมื่อเราเข้าใจว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร เราจะสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม โดยรวมแล้วการพัฒนาทักษะเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถเข้าใจและอ่านใจคนได้แม่นยำมากขึ้น แต่อย่าลืมว่าการสังเกต และการตีความอาจมีความหลากหลายตามแต่ละบุคคลและสถานการณ์ ดังนั้นการใช้ความเข้าใจร่วมกับความเคารพ และการฟังอย่างเปิดใจก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การใช้จิตวิทยาในการอ่านความรู้สึก ไม่ใช่แค่การสังเกตสัญญาณภายนอกเท่านั้น แต่ยังต้องพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น บริบทของสถานการณ์และประสบการณ์ในอดีตของบุคคลนั้นๆ เพื่อให้สามารถเข้าใจความรู้สึกได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม